กราบสวัสดีด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และและอยู่ในเกม Ragnarok Landverse นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่จะบอกบอกข้อดีของการเล่น Priest นั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมต้องอาชีพนี้ เพราะเวลามีมือใหม่นะครับไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook นะครับว่าเล่นอาชีพอะไรดีพี่เล่นอาชีพอะไรดีพี่ผมบอกเลยว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะแนะนำ Priest ว่ามันเล่นง่ายจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาบอก สาม ข้อดีนะครับผมว่า Priest ทำไมถึงเล่นง่าย แล้วว่าใช้งบประมาณน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมในตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับไป สำหรับนะครับผมเราจะมาบอกนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมผมบอกเลยนะ ผมมาปั้นตัวไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ตัวแล้วนะครับประมาณเรื่องอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับแต่ผมมีแอดตัวหลักนะครับผมจะเรียกประมาณ แปดสิบแปด นั่นเองครับนี่ประมาณนี้เลยนี่เป็นไงแล้วผมก็มีฮันด้วยนะครับผมประมาณนี้เวลประมาณ หกสิบ กว่าๆนะครับผมแล้วก็จะมีซูเปอร์โนวิดอีกตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีประมาณพระสามสี่ตัวเลยอย่าถามว่าผมปั้นทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะปั้นไปทำไม จะบ้าเหรอนะครับลองเล่นสนุกสนุกเลยครับสานฝันวัยเด็กนั่นเองนะครับผม ป่ะต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาบอกข้อดีของ Priest เลยดีกว่าว่าเป็นข้อๆเลยว่า Priest มันมีอะไรดีบ้างทำไมคนถึงบอกกันแบบนั้นนั่นเองครับผมข้อแรกเลยครับ Priest นี่ครับผมจะมี skill เอ จี และก็ B นั่นเองครับหรือว่า Blessing A B ถามว่ามันดียังไงผมจะขยายความให้ฟัง A นะครับผมจะได้ เอ จี สิบสอง แล้ว Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราตีไวขึ้น Strength เอ่อส่วน Blessing นะครับจะได้ Strength Index นะครับอย่างละสิบนะครับแล้วก็ได้ Hit บวกยี่สิบ เพื่อนๆผมบอกเลยนะ มันจะได้ stat รวมๆกันแล้วประมาณ สี่สิบ กว่า point ซึ่ง สี่สิบ กว่า point เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นเลเวลเราจะประมาณโอ้โหผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ เลเวลทำให้อะโคหรือว่า Priest เนี่ยสามารถแบกได้อย่างเช่นสมมุติเราเลเวล ยี่สิบ แต่เราใส่ A เอ จี แล้วก็ Blessing อะทำให้เราเหมือน stat เราในตัวเราอะเหมือนเราเลเวลประมาณ สามสิบ บวกๆทำให้เวลาเราฟาร์มมอนจะสบายขึ้นแล้วเราตีมอนโดนง่ายนั่นเองนะครับผมและอีกข้อหนึ่งเพื่อนๆเวลาเราใส่ เอ จี อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าเราใส่ เอ จี เนี่ยมันเดินไวเฮ้ยแล้วเดินไวมันมันเกี่ยวอะไรการฟาร์มง่ายพี่เพื่อนๆลองนึกภาพนะสมมติว่าเราเป็นอโคใช่ไหมเราสู้กับ Thief สักตัวหนึ่งเราเดินไวกว่าแรกๆ damage พอๆกันอยู่แล้วสำหรับ Thief ครับพอๆกันอยู่แล้วเราเดินไวกว่าเพื่อนๆมันก็ได้เปรียบแล้วถูกไหมแต่ถามว่า Thief สามารถเดินไวได้ไหมเดินไวได้ครับแต่เขาต้องไปซื้อหมวกไปโก้ไปโก้แฮซึ่งราคามันอยู่ประมาณสี่สิบห้าอีออนเราอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้นะครับผมสามารถปิดข้อด้อยสามารถอาชีพอื่นสามารถเดินไวเหมือนมี เอ จี ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับข้อแรกต่อไปครับข้อที่สองครับผมอย่างที่คนรู้กันอยู่แล้วสำหรับเวอร์ชันนี้คือ Ragnarok Landverse นะครับ Ragnarok Landverse พูดง่ายๆก็คือ Ragnarok ที่แม่ง bot ได้หลายๆคนอาจจะเป็น เอ็น เอฟ ที อันนั้นหลายๆคนอาจจะไม่สนใจแต่มันคือ Ragnarok ที่ bot ได้ที่หลายๆคนสนใจแล้วมาเล่นแบบไม่มีเวลานะแต่มันแลก bot ได้เขาเลยมาเล่นกันนั่นเองนะครับผมและสิ่งสำคัญในการ bot คืออะไรนี่ไงเพื่อนๆ skill teleport นี่ไง ผมบอกเลย skill teleport สำคัญมากๆนะครับสำหรับเล่นใครลองมาเล่นนะแล้วบอกเลยนะไม่มี teleport นี่ลำบากลำบนจริงๆนะ ลำบากแบบสุดๆเลยเพราะว่า bot มันเดินโง่สมมติเราเดินไปเงี้ยเดินเนี่ยไม่มีมอนมันก็เดินเดินไปเงี้ยอย่างที่เหมือนเวลาเราเล่นมือเรานึกภาพเวลาเราเล่นมือใช่ไหมเวลามันไม่มีมอนเราใส่เรากด wing ไง เวลามันไม่มีมอนเรากด wing ถูกไหมเราหามอนแต่อันเนี้ยไม่มีคือเดินก็โง่ตึ๊ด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 เนี่ยผมบอกเลย skill teleport คือ skill ที่สำคัญมากๆนะครับของการ bot ถามว่าอาชีพอื่นสามารถมี wing ได้ไหมเอออย่าง Thief Hunter มี wing มีได้ครับ อย่าง Knight มี wing ได้ครับ แต่เขาต้องซื้อคลิป teleport ซึ่งมูลค่าของมันทิปเอ่อคลิปนะครับจะอยู่ประมาณ สิบ อีออน แล้วก็การ์ดคิมมี่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า อีออนนะครับผมรวมมันเป็น สามสิบห้า ก็ตกประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย บาทนั่นเอง ประมาณ พันสี่ร้อย ถึง พันหกร้อย ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป tele ทำให้ Priest เนี่ยประหยัดต้นทุนตรงนั้นไปนะครับผมแต่มันก็มีเป็นกล่อง wing นะตกอาทิตย์ละ ห้าร้อย แต่ถ้าผมแนะนำอ่ะซื้อเป็นคลิป tele ดีกว่าขายได้ด้วยนะครับดีกว่านะครับผมก็เลยไม่ได้เอ่ยถึงมันนะครับแต่ผมบอกเลยว่านี่คือข้อดีที่สองมากๆทำให้ Priest เนี่ยประหยัดงบไปอีกพันกว่านะครับทำให้ bot มันง่ายขึ้นนั่นเองครับผม ต่อไปครับข้อที่สามนะครับผมพระนะครับผมหรือว่า Priest เนี่ยเป็นอาชีพที่ bot โคตรสบายถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าอย่างผมเล่นอาชีพอื่นมาผมเล่นแอดตัวหลักเชื่อไหมผมต้องแวะกลับมาดูนะครับผมขนาดผมมีของแบบปิดมันไว้นะผมต้องแวะกลับมาดูกลับมาเติมเลือดให้มันนะครับเติมยาให้มันนะทุก สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ Priest เชื่อไหมผมใส่ยาเลสเงี้ยไว้ประมาณสองร้อยกว่าขวดเนี่ยผมไม่ต้องกลับมาเลยยืนได้ทั้งวันตีแม่งเข้าไปเพราะอะไรนี่อ่ะเพื่อนๆเพราะ skill นี้เลยครับ Kyrie Eleison นั่นเองนะครับนี่มันได้ barrier สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี แล้วก็บล็อกสิบพิษเนี่ยครับเวลาเราเราใช้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบหลายๆคนไม่รู้นะ skill นี้คือ skill หลักที่สำคัญมากๆเนี่ยเวลาตีหรือว่าเรียก skill ว่าปงเป้งเนี่ยมันจะเป็นปงเป้งอย่างเงี้ยนอกจากมอนมันจะตีเราติดปงเป้งใช่ไหมเรายังมี AGI ทำให้เราหลบมอนค่อนข้างง่ายครับเพื่อนๆมันทำให้ เขาเรียกว่ายืนได้ทั้งวันทั้งคืนอะสบายมากและอีกข้อหนึ่งเลยคือนี่เลยสำหรับน้ำมนต์มันเนี่ยมีน้ำมนต์เนี่ยเพื่อนๆนะครับผมสามารถกดนะครับแล้วเพิ่ม attack speed ได้ตอนนี้ผม attack speed อยู่มา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดูของผมดิมี stunner อันเดียวเนี่ยผมบอดได้ทั้งวันนะมันบอดสบายจริงๆนะนะครับสามารถกดอันเนี้ยเพิ่ม attack speed ได้กดแทนยาเร่งก็ได้เนี่ยเห็นปะเรากดยาเร่งมันจะไม่เพิ่มเลยครับเห็นปะ กดเพราะฉะนั้นกดน้ำมนต์ดีกว่านะครับซึ่งราคาถูกมากราคาถูกมากจริงๆนะครับนี่แหละคือข้อดีของ Priest อีกข้อหนึ่งเลยเนี่ยสามข้อเด่นๆที่ผมนึกออกในตอนนี้แล้วถามว่าพี่ครับและ Priest มันดีอย่างนี้ทำไมคนเขาไม่เล่น Priest เพราะว่า Priest มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างถามว่ามีข้อเสียไงป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่นะครับผมสำหรับเขาบอกกันแล้วว่า Priest นะครับจะไปลำบากตอนช่วงเลเวลประมาณ แปดสิบ บวกๆไปเดี๋ยวผมพาถามว่าทำไมเพราะเวลาประมาณช่วงแปดเอ่อเลเวลแปดสิบ บวกๆนะครับเราจะต้องมาฟาร์มใน map ที่คนเยอะหรือว่าเรียกว่า map ทัวร์จีนนั่นเองนะครับเรามาเจออย่างเงี้ยเราจะมาเจอ hunter นะครับเรามาจะมาเจอแบบแอดที่เขาปิด damage ได้ไวกว่าเรานะครับทำให้เราเล่นค่อนข้างจะลำบากกว่านั่นเองนะครับอย่างสมมุติว่าเราใส่ AGI ส่วนใหญ่หลายๆคนอ่ะเขาก็ใส่หมวกเปโก้มามาทดแทนความเสริมที่แบบเราวิ่งเร็วอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ถามว่า Priest นะครับผมสามารถปิดมอนได้ไวไหมปิดได้ครับด้วย item ชิ้นนี้เลย หมวก Sloth Hat นั่นเองคือหมวก Sloth Hat เนี่ยข้อดีของมันคือเวลาเราตีนะครับแล้วมันจะติด Sonic Bow ปิ้ว ประมาณนะเพื่อนๆมันทำให้เลยครับผม Priest เนี่ยจะสามารถปิดมอนได้ไวขึ้นโดยการที่เราใช้หมวกสล็อตถามว่าหมวกสล็อตราคาอะไรหมวกสล็อตราคาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ อีออนได้ซึ่งอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาทนะครับผมมันจะอยู่ราคาประมาณนั้นซึ่งปิดข้อด้อยตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เลยเนี่ยความลำบากของ Priest ก็คือมันจะปิดมอนแล้วมันอาจจะเดินช้าคนอื่นแล้วมันอาจจะตบปบมอนไม่ค่อยได้มันอาจจะหากล่องพูดง่ายๆว่ามันมันจะหากล่องได้ยากขึ้นนั่นเองครับสำหรับ Priest นั่นเองนะครับในช่วงเลเวลประมาณสักพอเริ่มมาทัวร์จีนก็ประมาณสักเจ็ดสิบบวกบวกถึงแปดสิบ เก้าสิบอะเวลาเราทัวร์จีนอะเราจะตีมอนเก็บเปิดมอนช้ามากอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนะครับผมข้อดีและข้อเสียของ Priest สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับและกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมยังไงผมพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆหรือว่าอยากให้ทำคลิปประมาณไหนแนวไหนสามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมนี้ผมไปและกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ